สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป DIY นะครับ ถอดฝาครอบกระจกมองข้างของ TRITON โฉมปี สองพันสิบห้า ครับ ถึง สองพันสิบแปด กระจกมองข้างตัวนี้ครับ ก็เป็นคลิปเพื่อเป็นแนวทางในการถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ถอดแผ่นกระจกแผ่นนี้ออกนะครับ โดยการเอามือดันด้านบนนะครับ มุมบนด้านที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวรถครับ ดันเข้าไปข้างในจะทำให้ตรงนี้เรามีช่องนะครับ แล้วก็เอามืองัดแผ่นกระจกออกครับ ค่อยๆนะครับ แผ่นกระจกจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ สี่เขี้ยวยึดอยู่ตรงนี้ครับ ก็เอามือค่อยๆดึงออกมาได้เลยครับ ค่อยๆงัดให้ออกทีละขาครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขาหัก จากนั้นครับ ที่ด้านใน ด้านในนะครับ ตัวฝาครอบครับ จะมีขาล็อกอยู่หลายตัวเลยนะครับ ประมาณเกือบสิบตัวครับ ตรงนี้หนึ่งตัวครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวครับ ประมาณแปดตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องค่อยๆใช้ไขควงแบนหรือใช้อุปกรณ์งัดคอนโซลนะครับ ดันให้ขาล็อกเนี่ยครับ ออกไปทางด้านหน้ารถ แล้วเราจะค่อยๆถอดฝาครอบออกได้ครับ สำหรับผมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวพลาสติกงัดคอนโซลแบบนี้นะครับ ค่อยๆดัน ดันแบบนี้ครับ ดันออกไป สังเกตว่ามันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ เราก็ดันไล่ไปเรื่อยๆครับ ให้ออกทีละตัว ไล่ดันออกไปครับ อันนี้ผมทำมือเดียวนะครับ จะทำไม่ได้ ก็ค่อยๆดันนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนออกแล้ว เราก็เอามือไปจับด้านนอก ออกนะครับ ค่อยๆทำไป ตอนนี้ที่มุมด้านบนขวานะครับ ตรงนี้นะครับ เขี้ยวนี้ผมดันออกไปแล้วครับ สามเขี้ยว ด้านบนของฝาครอบก็จะเผยออกมาแบบนี้ครับ วิธีการก็คือดันแล้วก็ค่อยๆดึงออกไปครับ ที่ด้านในนะครับ จะมีกิฟต์บล็อกตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราดันมุมขวาบนออกแล้ว แล้วมาดันตรงนี้ออกอีกตัวหนึ่ง ฝาครอบก็จะออกมาแบบนี้ครับ จากด้านในตัวรถเนี่ยจะออกมาก่อน จากนี้มันจะง่ายแล้วครับ แบบนี้ครับ พอด้านที่อยู่ริมตัวรถออกมาแล้ว มันจะดึงออกมาได้ง่ายครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีคลิปกี่ตัว ทั้งหมดนะครับ แปดตัวครับ ดึงจากด้านที่อยู่ริมตัวรถนะครับ ออกมาแบบนี้ครับ แต่อย่าบิดเยอะนะครับ ดึงมาตรงๆก็ออก ก็เป็นคลิป DIY นะครับ สำหรับการใส่ การใส่ก็ทำย้อนกลับไปครับ เปลี่ยนฝาครอบ ใส่เข้าไปให้เข้าล็อกครับ แล้วดันเข้าไปตรงๆเลยครับ ให้เข้าร่องทุกตัวตอนเข้าจะเข้าง่ายมากครับ แล้วก็ใส่แผ่นกระจกกลับไปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ DIY by TDD AUTO ครับ สวัสดีครับ